สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ ก็มีแม่ๆนะคะ ตามมาหาคุณลุงถึงที่เลยนะคะเพราะว่าเชื่อมั่นในตัวคุณลุงนะคะ ก็เลยได้ตามมาที่นี่นะคะ
เก้าเก้าสิบไม่อยากจะเชื่อจะมาเธอช่วยขนาดนี้
มีอะไรแว่วๆมาทางนี้เนาะ
เลขอะไรเกม
เก้า
มา
อือหือ
เขาเขียนไว้
มี number อยู่เนาะแกล็บเข้าไปเลย
ยกไปไอ้ตั้งมองหันล่องเมืองแน่วิวสีงามสันใดไปตั้งมองหัน
โอ้สกากุระ
โอ้ย
น่ะ สวยมากเลย
ดอกซากุระ
แม่
วิวสวัยมาก
โอ้โ
เจม
เลย
ห สวย
เจม
ใช่ครับ
ไปโน่นอยู่แล้วฝั่งนี้
เจ๊
แกยังไม่ครบแปดไงแกยังลีลาไม่ถึงแปดไง
ยังไม่ได้ถ่ายเลยเพิ่งถ่ายเมื่อกี้นี่
อ้าวแจ๋ว
เอาลงมาใหม่ผมยังไม่ได้ถ่ายเลยอ่ะ
ความลงมาบ่แม่นบ่
โอ้โห
งาม
งามเลยพี่น้องเลย
สวยมาก
ถ้าออกแดดมันจะเด่นนะ
ยกไปหั่นบันนี่นั่นน่ะ
พี่
ป้า
ไปโชว์มองหันดู
ฐานมันต้องใหญ่กว่านี้เนาะ
ใช่ มันต้องให้บานกว่านี้อยู่
ถ้าเบาถ้าเบาแบบนี้แหละ
เฮ้ย สวยอ่ะป้า
ร่มเดียว
ส่วนมากพวกนี้เขาจะตั้งในออฟฟิศไง
ป้าเอาไว้ไหนนี่
ยกไปโชว์ตรงนั้นตรงหน่อยเร็วอยากหนูอยากเห็น ข้างหน้าป้า
เอาไว้กลางไว้กลางไหม
แล้วสองกิ่งนี่ล่ะ
เออมันจะได้มีร่มด้วย
ไว้กลาง
แล้วเขาค่อยๆประดับใส่อันนั้น
แล้วเราต้องขี้ขี้ก้าน
ใช่ไหม
ฮะ
อยากโชว์ก็ลองดูก็ได้
อยากโชว์อยากโชว์ยกไปโชว์ตรงนั้นก่อน
ป้าโชว์ไหนอะ
มันต้องโล่งๆเลยป้าเนี่ย
เอาวิวองค์ปู่ก่อน ตรงหน้าร้านป้า
ไป
มีร่มด้วยนะ
พี่ใช่ไปไว้หรอวะ ไว้หรอวะโอ้โหครบกันแปดหมดแล้ว
ไว้ตรงนี้ไม่เห็น
ถวายปู่ก่อน
พี่ใช่
เออไปถวายองค์ปู่ก่อนยกออกมาก็ได้
เอาไว้นะบอลโล่งๆปะ
เดี๋ยวผมโหลดแป๊บนึง
ยกไปดูก็ได้
โอ้
มาลุงลุงลุงพันธุ์
เอายกถวายองค์ปู่ก่อนแล้วค่อยยกเข้ามา
ทำไมอะเดี๋ยวเรา
ไม่ก็ไปถวายเป็นวันก่อนไว้ตรงนู้นน่ะ
มา
ต้องสว่างสว่าง
อ่ะ
มา
ไป
มา มา มามา
อ่ะ
ต้องเอียงไหนเหรอเอียงนี้ดิ
เอามือถือตัวนี้ให้ผมหน่อยเด้อ
ไปทางไหนครับ
ไม่รู้เครื่องใครหรอกผมอยู่ด้วย
พี่ชาย พี่ชายเอ็นเอ็นมานี่เอาขามานี่ก่อนดีกว่าลุงพันธุ์มา
เอาขาไปนู่นก่อนบ่ครับ
มันแมน
มา
มันแมนบ่ว่าปูนนี่บ่แตกบ่
มาใช้เอาขานี้
เอาบ่ครับ
โอ้ย เจ้ากระไดเดี๋ยวผมจิจับทางล่างเอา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 มาเอามา
เดี๋ยวเด้อเอ้า ระบอ
เอามา
ไปแล้วนู่นไป
เอาไป ยกขึ้นไปดิยกเลย โอ้ยดังถึงนู่น
เออได้ได้ลงแล้วขี้ขี้ก้านก่อนสิ
กล้องใครตัวนี้ ของผม
ไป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 โอ้ยหนักเลยว่ะ
ไปทางไหนนี่
หนักไหม
รักกันแล้วครับคนมาอยู่นี่
ตะปูตะปู
ไปเลย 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 หลุดแล้ว
มัน
มันต่อได้ มันต่อได้ มันต้องต่อ
เอาไปเสียบใส่ไหม
เฮ้ยเขายกไหม
โอ้สวยมากเลย
เออ
สีหนึ่งนะคะ
เออ
สวยมากเด่น
ถ่ายหน้าส่องไว้นั่นนี่
มันต้องหาอะไรมาลองอีก มันเบา ฐานมันเบา
ก็ต้องหาที่มันล็อก
ไม่ก็เทปูนทับอีก
โอ้โหสวยเลย
ใช่เพิ่มหน้า